ถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 มีพระราชประสงค์ที่จะฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ให้จำเริญมั่นคงสืบไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กวีประจำราชสำนัก ร่วมกันแต่งบทละครเรื่อง รามเกียรติ์ เมื่อทรงมีพระราชวินิจฉัยแล้ว จึงให้ตราเป็นบทละครไว้สำหรับพระนคร และต่อมาในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีการเขียนจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์ ไว้รอบพระระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง จวบจนปัจจุบันได้รับการสืบสานต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าสู่คนรุ่นใหม่ ด้วยการสร้างสรรค์จิตรกรรมฝาผนังรามเกียรติ์ให้โลดแล่นเหมือนมีชีวิต รามเกียรติ์